เอ้ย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 โยเอ้ยเอ้ย วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เอ้าลาดกันนะครับผม อ่า normal แมว hard ดีกว่า เราเซนพอ อะไรก็ไม่รู้บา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 อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไปต่อ ขับรถขับรถไปไหน เอาลาดเอาลาด เอฟ เอ็น หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ฟังข่าวไป อืม แอสซัม นี่มันจะเป็นบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อ่าดูเหมือนจะปิดนะฮะ อืม อะไร September อะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ย Quick อะไรอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่านิทาน กล้อง อ่า อาวุธพร้อมไปลงได้ อืม โอเค ลงได้ อ่าปิด อืม จำเลย ไปแท็บ อะไรตัว N N จะเป็นโน้ตนะ โอ้อะไรเนี่ย เข้าไม่ได้เอ้ยเข้าเข้าเออ อ๋อมันอะไรกดอะไรอ๋อ นี่อะไรอ๋อนี่เอียงเอียงซ้ายเอียงขวา โอเค นั่งนั่งอันนี้นั่ง เนี่ยอะไรเนี่ย โอเคจะไปกระโดดได้ไหมเออกระโดดกระโดดเออกระโดด เออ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 เอาเออ เข้าไงวะเนี่ย เฮ้ยเข้าไงวะ อ๋อ มีจดโน้ต ไปดูก่อน อืม โอเค เฮ้ย กลัวนะเนี่ย อืม เข้าไปจริงเหรอ เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอา อ่า ต้องเข้าไปใช่ไหมเนี่ย ไม่เปิด เฮ้ย ล็อกอีก จะเข้าเว้ย อ่า เข้าทางไหนวะเนี่ย เออ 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 นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค เฮ้ย บ้าน บ้าน เข้าได้เปล่าวะ กดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โป้ง อัพ เมาส์ คออัพ โอเค ไป ปีน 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 อย่างนี้ต้องปีนนะ โอ้ เสียงหลอนเลยเนี่ย โคม เออ กระโดด โดดเลย กระโดดเหรอ โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ไปทางนี้ เฮ้ย เฮีย เออ เออ โอ้ย frame rate อืม เริ่มละ มันเริ่มมา มันเริ่มมา เฮ้ย อะไรวะ กระโดดข้างบนเหรอ เออ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค อ้าว เฮีย ไฟดับ ต้นไม้ โอเค อืมอ่ะดิ อ่ะดิอ่ะดิ เฮีย โอ้ตกใจหมด เอาลาดจะเล่นกูแล้ว เอาลาดเล่นกูแล้ว อ่ะดิ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ร้อนไปทั้งตัวแล้ว อ่ะ ยังไงต่อ อะไรคอมมีอะไร ทุกคนได้ยินเสียงกันไหม เราควรเข้าประตูนี้ดีไหม ไม่ดีมั้ง เอ้ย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  เอ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์ใครรับเนี่ย แม่ง save ปุ่ม save ตรงไหนวะ เอ้ยประตูปิดเอง เฮีย เฮียประตูปิดเอง ไอ้ซัดแม่งเอาแล้ว ไอ้เฮียแม่งขึ้นไปแล้ว กูจะโดนไหมเนี่ย ล็อกอีกกูต้องขึ้นไปใช่ไหม ไม่เอานะโห กูต้องขึ้นตามไอ้เฮียนั่นไปใช่ไหม เอ้ยไม่ดีมั้ง โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย ไอ้สัส กูต้องลงใช่ไหมเนี่ย เออ เชี่ย อ่ะก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ